กระบวนการนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ กระบวนการนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ มีขั้นตอนดังนี้ 1. กิจการต้องลงทะเบียนเพื่อสร้างบัญชีผู้ใช้งานนิติบุคคล หรือคณะบุคคล หรือ company account โดยยื่นเป็น hard copy 2. กิจการใช้ company account แจ้งแต่งตั้งผู้เกี่ยวข้องในการนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบแจ้งแต่งตั้ง โดยผู้ที่เกี่ยวข้องในการนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่อสำนักงาน มีดังนี้ 1. ผู้บริหารบัญชีผู้ใช้งาน หรือ Account Administrator คือผู้ที่กิจการมอบหมายให้กำหนดสิทธิ์ให้ผู้ใช้งานภายใต้สังกัดกิจการสามารถเข้าใช้ระบบของสำนักงานเพื่อจัดเตรียมคำขอและแบบรายงานในระบบต่างๆ และเป็นผู้กำหนดสิทธิ์ให้แก่บริษัทเอาต์ซอร์สสามารถดำเนินการจัดเตรียมข้อมูลในระบบต่างๆ แทนกิจการได้ 2. เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ คือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจให้ปฏิบัติการแทนกิจการในการนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่อสำนักงาน รวมถึงผู้รับดำเนินการให้แก่กิจการในลักษณะเอาต์ซอร์สด้วย 3. ผู้กำหนดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ คือพนักงานที่มีตำแหน่งตั้งแต่ระดับผู้อำนวยการฝ่ายขึ้นไป หรือเทียบเท่า ซึ่งกิจการมอบหมายให้มีอำนาจแต่งตั้ง เปลี่ยนแปลง ยกเลิก เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการได้ รวมถึงบุคคลที่มีตำแหน่งในระดับดังกล่าวของผู้รับดำเนินการให้แก่กิจการในลักษณะเอาต์ซอร์สด้วย ระบบแจ้งแต่งตั้งผู้เกี่ยวข้องในการนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ท่านสามารถเข้าสู่ระบบได้ที่ https://web-ef.sec.or.th โดยภายในระบบแจ้งแต่งตั้งผู้เกี่ยวข้องในการนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ จะประกอบด้วย 1. แบบแจ้งแต่งตั้งเพิกถอน ผู้บริหารบัญชีผู้ใช้งาน หรือ Account Admin 2. แบบแจ้งแต่งตั้งผู้กำหนดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ หรือ EF2 3. แบบแจ้งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ หรือ EF3 4. แบบแจ้งเพิกถอนผู้กำหนดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ หรือ EF4 ซึ่งการยื่นแบบต่างๆนี้จะต้องใช้บัญชีผู้ใช้งานนิติบุคคล หรือ company account ในการยื่นข้อมูล โดยท่านสามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ www.sec.or.th/ca